สวัสดีค่ะ ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลาง วันนี้ขอเสนอ LMI Station ในตอน สิบสอง ธุรกิจที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับธุรกิจที่น่าสนใจและน่าลงทุนสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นปีที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย โดยธุรกิจจำนวนมากเริ่มมีการหยิบเอาเทคโนโลยีอันทันสมัยเข้ามาใช้ ทำให้เกิดการแข่งขันมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นหากใครที่กำลังทำธุรกิจในรูปแบบเดิมๆ อาจจะต้องลองคิดทบทวนดูใหม่เพื่อการแข่งขันที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเรามาดู สิบสอง ธุรกิจที่น่าสนใจในปัจจุบันว่ามีอะไรที่น่าสนใจ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต หนึ่ง ธุรกิจด้านความสวยงาม ปัจจุบันผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพองค์รวม ซึ่งรวมไปถึงความสวยงามด้วย ดังนั้นยิ่งทำให้ผู้คนยอมจ่ายแพงเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพ ดีต่อสุขภาพ และมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี สอง ธุรกิจด้านอาหารและเครื่องดื่ม อาหารเป็นปัจจัยในการดำรงชีพของมนุษย์อยู่แล้ว สำหรับธุรกิจอาหารนั้นถือว่ามาแรง ดังนั้นยิ่งสร้างสรรค์อาหารที่มีคุณภาพและเข้าถึงได้ ยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น สาม ธุรกิจเกี่ยวกับการออกกำลังกาย นอกจากฟิตเนสที่เป็นแบบเครื่องเล่นแล้ว การทำธุรกิจในรูปแบบคลาสเรียนโยคะ เวสเทรนนิ่ง พิลาทิส เป็นต้น ก็ช่วยกระตุ้นให้คนรักสุขภาพกล้าจ่ายกับประสบการณ์ใหม่ๆ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าลงทุนที่ไม่ควรมองข้ามเช่นกัน สี่ ธุรกิจด้านการสอนออนไลน์ การเปิดคลาสสอนออนไลน์ทางไกล บอกได้เลยว่าเป็นเทรนด์ที่ช่วยสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ และอยู่ในช่วงขาขึ้นอีกด้วย ห้า ธุรกิจด้านแฟรนไชส์สำหรับใครที่อยากรู้ว่ายุคนี้ควรทำธุรกิจอะไรดี ลองเปลี่ยนจากการขายปลีกทั่วไปแล้วเอาความรู้ ประสบการณ์ที่มีมาใช้ต่อยอดนำไปสู่ธุรกิจแฟรนไชส์กันดูบ้าง ซึ่งมีหลากหลายแขนงให้เลือก ดังนั้นยิ่งเป็นแบรนด์ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีในตลาด การต่อยอดยิ่งทำง่าย หก ธุรกิจด้านการขายอะไหล่รถยนต์ เพราะปัจจุบันผู้คนต่างก็มีรถยนต์เป็นของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น แน่นอนว่าหากรถเกิดมีปัญหา เสียระหว่างทางหาอะไหล่ไม่ได้ หรืออะไหล่เสื่อมสภาพยังไงก็จะต้องซ่อมหรือเปลี่ยนใหม่ เจ็ด ธุรกิจด้านของตกแต่งบ้าน เนื่องจากพฤติกรรมการอยู่บ้านในวันหยุดได้รับความนิยมมากกว่าการออกไปเที่ยวนอกบ้าน ดังนั้นจึงทำให้การตกแต่งบ้านนำไปสู่การเป็นพื้นที่พักผ่อนที่มากกว่าแค่การนอนหลับ อย่างไรก็ตามในอนาคตธุรกิจดูแลและตกแต่งบ้านจะยิ่งเฟื่องฟูก้าวกระโดดอย่างเห็นได้ชัด แปด ธุรกิจการผลิตบรรจุภัณฑ์สินค้า การสร้างบรรจุภัณฑ์ที่มีจุดเด่นของแบรนด์ต่างๆ เป็นหนึ่งในการแข่งขันทางการตลาด เพื่อให้เกิดการจดจำเน้นจุดขายที่ไม่เหมือนใคร ไอเดียการสร้างสรรค์เพื่อเพิ่มความแปลกใหม่ นำไปสู่จุดแข็งของธุรกิจ เก้า ธุรกิจการดูแลสิ่งแวดล้อม กระแสรักโลกในตอนนี้กำลังมาแรง แถมยังถือเป็นธุรกิจที่น่าสนใจอย่างมากอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากลูกค้าให้ความสำคัญกับการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่าง Zero Waste เรียกได้ว่าการให้คุณค่าในด้านสินค้า สิบ ธุรกิจรับทำคอนเทนต์ออนไลน์ เนื่องจากปัจจุบันเป็นยุคที่สื่อสารกันผ่านโลกโซเชียลเป็นส่วนใหญ่ หรือรับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านโซเชียลดังนั้นธุรกิจที่น่าสนใจอย่างการทำคอนเทนต์ออนไลน์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก เช่น แสดงถึงความเป็นมืออาชีพและเพื่อวัตถุประสงค์อื่นๆ สิบเอ็ด ธุรกิจด้านสินค้าทดแทน การหาสิ่งที่เข้ามาทดแทนได้และยังไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไปจนถึงขั้นตอนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสะท้อนด้วยเรื่องราวของสินค้าที่ช่วยสร้างคุณค่าในตัวเอง เช่น อาหารแพลนเบส เนื้อสัตว์จากเต้าหู้เป็นต้น สิบสอง ธุรกิจด้านการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ในยุคนี้เหมาะแก่การลงทุนเพื่อเก็งกำไรเป็นอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจและกลับมามีบทบาท ส่วนใหญ่การลงทุนที่ดีมักจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ใจกลางเมืองที่มีทำเลเหมาะแก่การพักอาศัย ทั้งหมดเป็นเพียงธุรกิจบางส่วนที่น่าสนใจในอนาคต ทั้งนี้สามารถหาข้อมูลต่างๆตามสื่อออนไลน์ประกอบการตัดสินใจ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดี